เห็นด้วยกับการที่ตัวแทนหรือว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยออกมาบอกเกี่ยวกับคุณสมบัติของสินค้า รีวิวเรื่องจริงไม่ขายฝัน บอกประโยชน์และผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้ เพราะสมัยนี้เงินหายากจริงไหมคะ ตัดวงจรสต็อกจมทุนบวม และการขายตัดราคาได้ยิ่งดีค่ะครูเคยเป็น dealer มาหลายแบรนด์ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของแบรนด์เองค่ะ แต่องค์กรที่อยู่ภายใต้การบริหารของครูไม่เคยมีใครประสบปัญหาเรื่องนั้นเลยค่ะ เส้นทางการเติบโตในออนไลน์ของเราแม่มดออนไลน์ส่วนใหญ่แล้ว ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าที่เคยรับสินค้าเราไปประทับใจในผลิตภัณฑ์และเห็นผลลัพธ์ จึงกลับมาเปิดบิลเป็นตัวแทน เราจึงมีแบรนด์แม่มดออนไลน์ยั่งยืนมายาวนาน สี่ ปีค่ะ เราเน้นขายในเรื่องของคุณภาพและผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้ เน้นประโยชน์ของผู้ซื้อ ลูกค้าประทับใจ เขาจึงเกิดการต่อยอดขยายผลต่อ จึงเห็นได้ว่ากลุ่มแม่มดออนไลน์จะมีลูกค้าที่เป็นสว เป็นคนแก่และเป็นผู้ป่วยเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้เขาเหล่านั้นก็ออกมาไลฟ์สดบอกถึงคุณสมบัติและประโยชน์ที่ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดออนไลน์จะได้ผลลัพธ์และทำคลิปรีวิว พร้อมให้ตรวจสอบแบบโปร่งใสจากผู้ที่ขายเองว่าเคยได้ผลลัพธ์มาก่อนหรือเปล่า ไม่มีขายฝัน ไม่มีจกตาค่ะ